สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเกม The Sims 4 กันแล้วนะครับ เราไปกันต่อกันที่คุณดนัยคนเดิมนะครับ คุณดนัยกำแหง ที่น่ารักของเราครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่าคุณดนัยจะทำอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละวันของเขานะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น นักเล่น e-sport นะ อาชีพของเขาคือนักเล่น e-sport โอเค เดี๋ยวไปดูสถานะล่าสุดกันนะครับ ตอนนี้เขาเป็นแบบ APM King นะครับ มีรายได้อยู่ที่ 261 เหรียญต่อชั่วโมงนะฮะ ก็ เตรียมตัวไปทำงานนะครับ อีก 2 ชั่วโมงก็จะไปทำงานแล้วนะ ทีนี้เรามาปรับ คุณสมบัติหรือปรับเพื่ออะไร ปรับอารมณ์ปรับอารมณ์ให้พร้อมไปทำงานอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับ ให้พยายามให้เขียวเยอะๆให้เขียวเยอะๆจะได้ มี เปอร์เซ็นต์ในการได้รายได้มากขึ้นนะครับ แต่ สังคม เดี๋ยวลองให้เขาเล่น สู่สังคมออนไลน์โซเชียลนิดนึง เอ๊ะ โทรหา โอเค สังคมขึ้น เวลาอีกครึ่งชั่วโมงไปทำงาน ว่าดนัยจะไปทำงาน 4 โมงครับ โอเคดนัยไปทำงานเลยครับ บ๊ายบายคุณดนัย เจอกัน คุณดนัยไปทำงานก่อนนะครับ ไป ระหว่างนี้ก็รอครับ อยากมาตกปลา ที่วันนี้เดี๋ยวคุณดนัยกลับมาตกปลาด้วย โอเค กลับมาแล้ว กินข้าวก่อน กินข้าว กินทาโก้ปลา คุณดนัยเป็นอะไรอะวิตกอะไรฮะ มาอัปเดตสถานะนิดนึง นี่สถานะ การเล่นวิดีโอเกมครับระดับ 10 สูงสุดเป็นระดับ 10 การทำอาหารระดับ 10 ครับผม ตอนนี้กำลังปั้น จิตรกรอยู่ จิตรกรรมนะครับ เพื่อเป็นนักเขียนด้วยนะฮะ แล้วตอนนี้อายุของดนัยนะครับ ของดนัย เหลืออีก 4 วันก็จะเข้าสู่วัย ชราแล้วนะครับ ไม่มีภรรยาเลย ไม่มีแฟนเลย อันนี้ก็อัปเดตขึ้นมาก็คือมีรูปวาดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมแอบเล่นไปหน่อยนึง <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค ข้าวเสร็จเดี๋ยวเรามาเล่นวิดีโอเกมเพื่ออัปเดตสถานะการทำงานนิดนึงเพื่อเตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวเราพอเล่นเกมเสร็จก็เดี๋ยวไปตกปลา ครับ มาเล่นเกมอะไรดีถ่ายทอดสดดีกว่า เล่นเกมถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยจะได้เงินด้วยนะครับ ได้เงินจากการ donate ด้วยนะ นี่1เหรียญ1เหรียญ1เหรียญเรื่อยๆครับก็ดีกว่าเล่นเปล่าๆนะครับ เล่นไปเปล่าๆเสียเวลานี่ได้เงินมานิดหน่อย ตอนนี้เงินก็อยู่ที่ 28,000 นะครับ 28,000 นี่คือได้มาโดยที่ ไม่ได้ใช้สูตรอะไรเลยนะครับเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ เล่นก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้อัดไว้นะครับ สะสมทีละนิดทีละหน่อยนะครับคือสังเกตได้จากยอดนี่ฮะ ยอด รายได้ครับ261เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ยเพราะนั้นก็ วันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะพันกว่าพันกว่ารู้สึก โอเคเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะไปตกปลาหน่อย ตกปลา มา เมื่อกี้มีเขาก็สรุปว่ามีคนดูเนี่ย 1,200 คนนะครับแล้วมีคนติดตามรวม 7,200 ก็เหมือนเราเล่นไลฟ์สดเกมทั่วไปนะครับก็แจ้งสถานะนิดนึง จะตกนิดๆแล้วก็ไปนอน จากนั้นก็จะไปนอนแล้วก็ขับถ่าย ไม่สิ โอเคน่าจะพอละ ครับก่อนนอนเข้าส้วมให้เรียบร้อย โอเคนอน เหลือเวลาอีก10ชั่วโมง10ชั่วโมงก็จะไปทำงานเหลือ9นะ ทำงานตอน4โมง โอเคทำงานตอน4โมง 4โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็ได้ค่าลิขสิทธิ์ จากการเขียนแอปผมเขียนแอปไป3ตัวนะฮะด้านในก็เขียนแอปไป3ตัวมี1 2 3ก็เขียนเกมอยู่1เกมก็คือด้านในเกมตั้งชื่อไปง่ายๆนะฮะ โอเค วิซัมเมอร์โทรมาคิดถึงจังเลย เฮ้ยด้านในฉันซัมเมอร์นายสามารถร่วมงานเลย อุ้ยขอโทษด้วยนะซัมเมอร์พอดีรีบมากเลย ขอโทษด้วยนะ โอเคนอนพอละ ตื่นมาหาอะไรกินนิดนึงโอ้เที่ยง เป็น สลัด โอเคเรียบร้อยอาบน้ำหน่อย ขับถ่ายหน่อย ก็มา เป็นโซเชียลหน่อย คือจริงๆขึ้นโซเชียลพวกนี้มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับ ตัวค่าเนี่ยไม่ได้ขึ้นเยอะ แต่ คุยกับซิมด้วยกันเนี่ยจะขึ้นเยอะกว่า เพียงแต่ว่าเราไม่มีเวลาจริงเนี่ยเวลาเนี่ย15 นาที จะต้องไปทำงานละนะ เฮ้ย ซัมเมอร์มา เฮ้ยดีใจ โทษด้วยนะซัมเมอร์ฉันต้องไปทำงานแล้ว แล้วเหมือนเดิมครับเวลาซิมเราไปทำงานเลยถ้าเกิดมีคนอยู่ในบ้านเนี่ยเวลาเดินจะเดินช้า ขออนุญาตนะซัมเมอร์ขอโทษนะกลับบ้านก่อน ถ้าเกิดซิมไม่อยู่สังเกตด้านล่างครับเวลาจะหมุนเร็วมากปุ๊บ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  อย่างเร็วเลย นะ โอเค ครับผม นี่กลับมาด้วยเงิน 1,500 โอเค นอนนิดนึง นอนแรงเยอะๆนอนเสร็จก็ขึ้นมาขับถ่าย แล้วก็ น้ำ แล้วก็ มาหา ต้มค็อกเทล โอเค ใกล้จะถึงวันเกิดของนายแล้วนะ รับแซบ โอเคแล้วก็ไปขับทาง ทีนี้เดี๋ยวเช็คตารางก่อน เดี๋ยววันนี้ยังไม่เล่นเกม โอ้ ว่างเลยว่างยาว ว่าง2-3 วันงั้น ว่างอย่างนี้ก็ ไม่ต้องรีบอะไรมาก นะครับ เดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จนะครับ วาดรูปดีกว่า วาดรูปอันนี้ให้เสร็จ นิดหนึ่ง โอเค วาดรูปต่อ วาดไปเรื่อยๆ
Ah.
นี่เสร็จแล้วเหรอ ขายให้นักสะสม ขายไปครับผม นี่ก็อยากขายอ่ะ ขายไปด้วย นี่ก็ขาย แพง วาดรูปใหม่ วาดภาพสุดมั่นใจ โอเคลองดู
Oh. Ooh. Ah. Ooh. Shima. Huh. Ooh.
ดูซิจะเป็นรูปอะไร สิงโตปะ ราชสีห์สิ Lion King ก็เป็นสิงโตคือ lion แล้วก็มีมงกุฎก็เป็น king เสร็จแล้ว ขาย ถูกก๊อปปี้ใส่กรอบ เปิดออร่าอะไร เปิดออร่าเพิ่มอารมณ์ ใส่กรอบ ใส่กรอบเสร็จเรียบร้อย เปิดออร่าเพิ่มอารมณ์ ตั้งชื่อ ล้านคิง รูปแขวนไว้ สวยงาม
Hey, luck. Oh.
นะเหลือเวลาอีกนิดหน่อย อีก2 วัน ก็จะแก่ชราแล้วยัง ลูกเลย ไม่มีภรรยาด้วยเดนาย
Ah. Huh.
ทำอาหารครับ
Oh. Oscar Parat.
อุ้ย ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยมีไฟไหม้ครัวเลย โอเค เดี๋ยวนะ แหมมันดูไม่ได้ ล้างซะหน่อย คือปกติก็จ้างแม่บ้านนะ แต่ว่าทำไมแม่บ้านไม่มา ช่าง โทรคุยกับซัมเมอร์ดีกว่า
Shabini Jaffa Rock Weapon up. Hey.
นี่ส่วนใหญ่เวลาคุยปุ๊บมันก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ว่า จากนั้น ไม่มีจดหมายมาไม่มีเลยเลย ตรงนี้โอ้โห ลงมาจาก700กว่า ตกปลาเนี่ย น่าจะได้คุยกับคนด้วย ทักษะตกปลาระดับ3นี่ได้ปลาเพิ่มโอ้ได้ปลาแซลมอนเพิ่มกับปลาแบส โอเค เข้าส้วม แสดงว่าเมื่อกี้ตอนตกปลาไม่ได้คุยเลยแค่สังคมไม่ขึ้น โอเค ตกปลาพอละ ชี้ก็ชี้ก็ชี้ก็ชี้ แล้วก็มาโอ้ส้วมพัง ปกติเวลาส้วมพังขี้เกียจซ่อม จะใช้เงินแก้ปัญหา โทรแจ้งช่าง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมขยะอยู่เนี้ย เกิดอะไรขึ้น นอนเต็มยัง โอเคนอนพอละ เก็บขยะ โอเคอาหาร ปังปิ้งฝรั่งเศส ทำไมซัมเมอร์ไม่มาหาเราเลย มาเล่นที่นี่ ซัมเมอร์บริการ มาแล้ว ซัมเมอร์จ๋าฉันอยู่นี่จ้า
Oh.
Whoa. Mm-hmm. Susu. Yanabor. Premium. Levitate. Miskirts.
คุยเยอะๆขยับเข้าใกล้
Torbo. Damaza. Moving. Guma.
โรแมนติก
Ah.
จีบ บิวมาละ778 บาท
And Fabi Lobo.
เรื่องไปช่างไม่มา โอ้นี่แม่บ้าน สะอาด เฮ้ยช่างไม่มา ยังไงสิ
Barovi said.
อยากจะเข้าส้วมแล้วอ่ะงั้นซ่อมเองก็ได้
Purple.
เอาช่างมาพอดี นี่เลยฮะโอ้เรียบร้อยเข้าส้วม เอา เขากลับพอดี ในเวลา1 วัน เดนายก็จะแก่
Ah, Shoma Freud.
1 วันดนัยก็จะแก่ มีของครอบครัวของดนัยมีคนเดียว
Oh, no.
มีอะไรบ้างมีปลา ความหายากได้ทั่วไป ขายไหม ขายได้44ขายได้15ถ้าเกิดเราไม่ขายเราจะเก็บไว้ทำไม เก็บไว้ เฮ้ยรูปนี้ เดี๋ยวนะรูปนี้ วาดเป็นภาพแบบเหมือนจริง ไม่โดนดวงอาทิตย์หรอกดอกทานตะวัน นี่คือรูปที่วาดเองทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงดี มาวาดรูปแก ในเวลา1 วัน 1 วันทำอะไรที่อยากทำ วันนี้เวลาทำงานยังเหลืออยู่โอเค นี่เขาวาดรูปไปก็แล้วกัน ซัมเมอร์เข้ามา มาที่ซัมเมอร์ ไวจริงๆ
Jessene Essenoi. Feb Seneca Lamcaros Trangela Nisa and Kiar
ได้แอปเปิลมาอีกลูกหนึ่ง
Basa Tabo Snubara
เหมือนกับรูปนี้เลย
And Nurture Nisa Washa Selena Shell
โอเค ขาย ใส่กรอบ
Ah.
ก็ ขายนักสะสม
Ah,
ไม่สิ
Bree Garnet Bainey.
เก็บไว้ก่อน
No, can
เอาขายไปแล้ว
Craney.
เร็วเกิน เมื่อกี้กดผิดเหรอ ขอโทษมาออกกำลังกายหน่อยมา นี่ อุ้ย ทักษะ เลื่อนขึ้น อาบน้ำเนี่ย เหลือเวลา1วันพูดถึงแล้วก็ เรียกอะไร ทำเค้ก ได้แล้วนะ ทำอาหาร เค้กช็อกโกแลต เค้กช็อกโกแลตเค้กเคิร์ฟ อะไรดี เค้กช็อกโกแลต เพิ่มเทียนวันเกิด แสดงแล้วก็ ฉลองไปเลยที่เดียว ฉลองไปเลย ฉลอง พอฉลองปุ๊บรู้สึก ซิมตัวนี้ก็จะเปลี่ยนวัยเลยนะฮะ เปลี่ยนวัยเป็นซิมแก่เลย ว่าเอาไม่ อ๋อต้องเป่าเทียนโทษโทษโทษ เป่าเทียน เราแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นคนแก่แล้ว ใช่ไหม ไปสิ ฟึบเรียบร้อย ดนัยเปลี่ยนช่วงวัยแล้ว วัยอาวุโส ช่วงเวลาชราภาพ การพักผ่อนแสนสงบกำลังจะรออยู่ จัดงานเลี้ยงสนุกสุดเหวี่ยงก่อนจะถึงวันสุดท้ายกัน อุ้ยแก่ อุ้ย คุณลุงด้านใน คุณลุงด้านในแล้วนี่ <laughs> แก่ไอ้แก่ก็ยังเท่อยู่ เดินหลังงอเนี่ย ว่าแต่ นายยังเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอยู่นะฮะ โอเคไม่เป็นไร
Noosh, noosh, gone.
เนี่ยกินเค้กซะหน่อย จริงๆแก่แล้วไม่ควรจะกินเค้กนะเนี่ย ฉันก็อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย เก็บไปเลยเลิกกิน โอ้ ถ้าเก็บเข้าที่ก็เก็บเนี่ยเก็บกว่า โอเค นอนหน่อยคุณดนัย คุณตาดนัย คุณตาดนัยไปนอนหน่อย เนี่ยแก่แล้วมันก็ต้องมาเข้าห้องน้ำกลางดึกนะ เฮ้ย เหมือนชีวิตจริงไปปะเนี่ย ไม่หรอกมันบังเอิญ โอเคเอาแก ล้างหน่อย สกปรกก็ล้างซะหน่อยใช้เองล้างเองนักเลงพอจ้า ล้างส้วมเสร็จมากินข้าวคืออะไร อุ้ย โอเคนะครับแล้วสำหรับ part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย